โอ้นวลละออน้องจะเอ็มอายไปทำไมถึงหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ไม่เอาไม่เอาค่ะลุงค่ะลุงน่าอายค่ะฉันอยู่ท่านยังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงติดใจอยากให้รักเราสมปอง
เอาแต่ใจกับมองแน่ฉันมองอยู่ไอ้ฉันเห็นเป็นไร
จะไม่มองแล้วจะไม่มอง จะไม่มองแล้วจะไม่มอง ให้สักทีแล้วจะไม่มอง มันไม่มองแล้วมันไม่มอง อยู่ให้สักทีแล้วจะไม่มอง อาจารย์ไม่มองอาจารย์ไม่มอง เออมึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปชักว่าวคนเดียวก็ได้
อ้าว อะไรอ่ะพี่เติ้ล
ชักว่าอะไร
ชักว่าวจุฬาไง อากาศหนาว
เอาให้ดีนะ
เอาให้ดีอะไรอ่ะ
ทะลึ่งนะ
ไม่ต้องไม่สนใจมึงหรอกตอนนี้เส้นแรงเส้นมือกูหายหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้
มีเมียดิ
เออ
สวัสดีครับ
ก็เอาไปทำเมียไง
โอ้ ว่าแล้ว คนมันมากินวันสุดท้ายเนาะ
ทำไมอ่ะ
เก้าอี้จากตรงกลางไม่เคยเต็มวันนี้ก็พอมีบ้างว่ะ
เออ
แล้วงานนี้ก็แปลกนะซื้อข้างหน้าซื้อข้างหลังตรงกลางไม่ซื้อนั่งกันดู
เออ
แล้วดูข้างหลังนู่นนู่นตีตั๋วยืนกันเป็นแถวเลย
นี่ไอคนที่นั่งนู้นยังรู้ว่าซื้อเก้าอี้มาแม่แม่นั่งฝั่งนี้ซื้อกันแล้วเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
ฮะ ทำไมนั่งใกล้ชิดจังเลยขอบคุณมากนะครับผมที่มีรางวัลให้ใครครับ
ครับครับ
ให้น้องมอสครับขอบคุณมากครับข้างหลังเห็นไหมจ๊ะข้างหลัง
เสียงอยู่ซ้าย
ไม่ใช่ไหมไทย ข้างหลังเห็นไหมครับเออก็ไปยืนดูให้เมื่อยไม่เข้ามานั่งข้างในอะเนาะ
เขาดูก่อนว่าเล่นดีเปล่าถ้าเล่นดีเดี๋ยวจะซื้อตั๋วเข้ามานั่ง
แล้ว แล้วแกยืนสักไกลเลยทีนี้แกก็ไม่รู้เลยว่าฉันหล่อขนาดไหนมาดูใกล้ๆ
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ แม่ครับขอบคุณมากขอบคุณระบบติ้งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ระบบตุ้งติ้ง
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับผ้ากันเปื้อนที่มอบให้ด้วย
ครับ
นะ
ไม่ใช่ รางวัลพี่
ไม่ต้องกลัวครับ
เดินแบบ
ไอ้ไอ้บัตรนั่งกูรู้ว่าแพง บัตรนอนตามคนนี้ได้มาเท่าไหร่วะ แล้วกูไม่สนใจใครเลยดูกูดิ
ตีตั๋วนอนเลยไง
กูไม่สนใจใครเลย เขาจะให้รางวัลทีนี้ก็ต้องเดินอ้อมแกนี่
ค่ะ
แค่หลังลงไม่ไหวนอนคนเดียวก็แย่มาข้างหน้าเต็มมาเอาที่นอนอีกชีวิต
ขอบคุณนะคะ
ยังไงบ้างครับพี่เติ้ล
จ้า
พี่เติ้ลเอารางวัล
ครับเอาไหม ครับ วันนี้ดูงี้กูเล่นคืนสุดท้ายตั้งแต่คืนแรกตั้งแต่ไม่ดีวะ
มันก็ให้คืนแรกก่อนไหมเล่า
คืนสุดท้ายรางวัลดีกว่าเพื่อนขอบคุณมากครับ
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงเขามาอ้างให้คืนสุดท้าย พี่เอาตังค์ผมไปให้ตาคนที่บอกให้กลับบ้านไปนอนที่บ้านไป ฉันจ้างร้อยหนึ่งไป
เอ้ยเขาความสบายอย่าไปขัดความสุขเขาสิ
เอาเหรอ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ
รางวัล
รางวัลมันหลุด
ให้รางวัลกันเองเหรอ
มันหลุด
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณความรักความเมตตานะครับชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ
ค่ะแล้วขอโทษนะคะไม่เห็น
ที่มอบให้มานะครับแล้วก็มาชมมาเชียร์พวกเราตลอดทั้งห้าคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่เราคงได้เจอกันนะครับค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแต่รับรองว่าไม่ท้ายสุดกันแน่เราคงจะได้พบกันอีกนะครับเมื่อโอกาสยังมี
ครับ
ค่ำคืนวันนี้ชมลิเกให้มีความสุขนะครับจะได้มีรับรองว่าวันนี้ถ้าใครที่มาชมนะ
เป็นไง
ได้รับสิ่งดีๆกลับบ้านแน่นอน
ครับ
เป็นความสุขเป็นรอยยิ้มแล้วก็อย่าลืมพวกเราบ้านบารมีนะครับ
แต่ว่าทำให้รู้เลยว่าวัดเนี้ยของพวกจับฉลากพวกสอยดาวแจกจริง
ทำไมพี่
ก็แสดงว่าสี่คืนของใหญ่ๆออกไปแล้วคืนนี้ไม่เห็นบีบสักแป้งเลย
เฮ้ย
น่าจะหมดแล้ว
อินทิรา บัดนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้าเราต้องพบเจอสิ่งใด ข้าวัดสิงห์จะขออยู่เคียงข้างเจ้าอยู่เสมอเจ้าอย่าหวั่นใจไปนะ
เพคะเจ้าพี่ อยู่ข้างๆหม่อมฉันหม่อมฉันก็ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดแล้วเพคะ